ค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ ที่เรา test จอ All in One ยี่สิบเจ็ด นิ้วของลูกค้าและ Shopee ที่ส่งเคลมมานะคะ ตัวนี้เราเปิดเน็ตไปด้วยแล้วเราก็ render test render การ์ดจอไปด้วยนะคะ ยังไม่เจอเส้นกระพริบสีเขียวตามที่ลูกค้าแจ้งนะคะ เส้นกระพริบสีเขียวตามที่ลูกค้าแจ้งส่วนใหญ่เกิดจากการเสียบปลั๊กสายการ์ดจอหลวมนะคะ หรือปลั๊กอื่นๆหลวมนะคะ ต้องถามลูกค้าว่าใช้งานแบบไหนมาบ้างนะคะ บางคนเอาไปต่อสองจอก็มีนะคะ ต้องเช็คที่สายที่ต่อด้วยนะคะว่ามันแน่นหรือเปล่าหรือมันสกปรกไหมค่ะ ตัวนี้เรายังไม่พบเลยนะคะ ตัว test render นี้เป็นการรีดประสิทธิภาพการ์ดจอนะคะ ยังไม่เจอภาพลายนะคะ สามนาทีแล้วก็ยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราเปิดทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ขอจบการ test เพียงเท่านี้นะคะ